Chill life ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีค่ะไนท์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Chill Life ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ในประเด็นเรื่องแรงบันดาลใจในชีวิตของคนธรรมดา ซึ่งแขกรับเชิญที่ให้เรามาสัมภาษณ์ในวันนี้ก็มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ และก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟัง สวัสดีค่ะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มนะคะ พิมพ์ฝันวัฒนานุสิทธิ์อายุ ยี่สิบหก ปี มาจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ จริงๆ ฉันเคยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมาก่อนหน้านี้แล้ว ครั้งแรกอ่ะอาจจะรู้สึกตื่นเต้นนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็คือครั้งที่สองแล้ว ไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนเดิมแล้ว
อืม
แต่ว่าจะรู้สึกเกรงๆหน่อยที่ไปเรียนกับน้องที่อายุน้อยกว่า แต่หลังๆมานี้จะแบบไม่ได้เกรงก็จะรู้สึกแบบว่าเป็นกันเองกับน้องๆมากขึ้นพอสนิทกันแล้วก็การเรียนการสอนก็
อืม รับกัน
สนุกดีเป็นอะไรใหม่ๆ ก่อนที่จะเข้ามาเรียนปีหนึ่งปีนี้พี่ทำงานมาก่อนค่ะ เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ค่ะ
อืม
อันนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าเคยเข้ามหาลัยเคยเรียนสถาปัตย์มาก่อนค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเออรู้สึกว่าอาจจะไม่เข้ากับเราเท่าไหร่ อาจจะการเรียนก็หนักแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็อาจจะยังทำงานด้านนั้นได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยลาออก แต่ว่าคือตอนนั้นที่ลาออกมาก็แบบทิ้งช่วงมานานพอสมควรค่ะ อ่าเพิ่งมาเรียนตอนนี้เรียนปีหนึ่งตอนอายุ ยี่สิบหก ปีที่คณะสัตวแพทย์ค่ะ จะเป็นเอ่อเพิ่งคิดอยากจะเรียนต่อหลังจากที่พี่ทำงานแล้วเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ใช่ไหมคะก็คือรู้สึกว่าเราก็ทำงานแล้วรายได้ก็คงที่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมันอาจจะแบบความก้าวหน้าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ
อืม
ก็แล้วก็คิดว่าอยากจะมีอยากจะเติบโตได้อีกใช่แล้วก็เอออยากจะมีแบบวุฒิปริญญาตรีติดตัวด้วย
อืม
ใช่ก็เลยเอ่อเข้าเรียน
คณะสัตวแพทย์
คณะสัตวแพทย์ใช่เออมันก็แบบทิ้งช่วงระยะเวลานานเลยแปดปีเนี่ยแบบจบปริญญาได้สองใบเลย
อืม
คือนานมากแหละถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายค่ะแต่ว่าคือตอนนี้มันผ่านมาแปดปีแล้วถ้าเราไม่เรียนก็คือไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าถ้าเรียนอย่างน้อยเราเออได้ความรู้ได้ประสบการณ์แล้วก็อาจจะได้เอ่อวุฒิได้แบบวิชาชีพเพิ่มมาให้เราแบบไปประกอบอาชีพในอนาคต
อืม
คือเอ่อบางทีถ้าสมมติว่าเราแบบเรียนหนักเกินไปหรือว่าวิชาที่เรียนมันยากเกินไปก็อาจจะท้อได้บางทีอ่าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดแต่ว่าถ้าสมมติว่าในขณะปัจจุบันที่เราทำอยู่มันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยพักก่อนอืมเราอาจจะนอนหรือว่าหาอะไรสนุกสนุกทำอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็อาจจะแบบหายท้อไปได้บ้าง
อืมผ่อนคลาย
พี่คิดว่าความสำเร็จมันคือการก่อนที่เราจะไปถึงบรรลุถึงเป้าหมายนั้นน่ะในระหว่างทางเราได้ประสบการณ์เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรตางๆแบบว่ารอบตัวแล้วก็แบบความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอะไรแบบนี้ด้วยมันอาจจะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตแต่พี่คิดว่าเอ่อการที่แบบชีวิตเราจะประสบความสำเร็จมันไม่ต้องมีอะไรยิ่งใหญ่เราแค่แบบว่า
อื่ ม อืม อืม
enjoy ชีวิตอ่า
ให้กับมัน
enjoy life จริงๆก่อนจะเข้าเรียนพี่กลัวมากว่าเพื่อนจะมองยังไงหรือเปล่าว่าแบบเออเราอายุมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ทีนี้ตอนพอได้มาเรียนจริงๆคือเพื่อนๆคือดีมากทุกคนแบบเปิดกว้างแบบทุกคนมาเรียนเหมือนกันเข้าเรียนเหมือนกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็ช่วยเหลือกันตอนแรกก็กังวลว่ามันจะดูแปลกๆไปสำหรับเพื่อนคนอื่นจริงๆไม่ได้รู้สึกแปลกแยกเท่าไหร่ตอนแรกอาจจะเกรงๆหน่อยแต่ว่าพอปรับตัวได้ก็จะโอเคขึ้น แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกแตกต่างเลยก็คืออาจจะเป็นที่ช่วงอายุที่ห่างกันมาก
อืม
พออายุห่างกันแล้วเออภาษาที่เราใช้เพลงที่ฟังหรือว่าสื่อที่เราเสพมันก็อาจจะต่างกันหน่อย
แตกต่างกัน
ตรงเนี้ยอาจจะทำให้แบบว่าต้องปรับตัวเยอะหน่อย อ่าถ้าเป็นความเข้าใจจากคนรอบข้างไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าครอบครัวก็แบบว่าสนับสนุนดีแล้วก็เพื่อนๆรอบข้างก็แบบว่าช่วยเหลือกันแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อยคือเราเป็นวัยในวัยที่เพื่อนๆคนอื่นที่เป็นอายุวัยเดียวกันกับเราเขาก็จะทำงานแล้วก็มีรายได้แล้วแต่ว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าเทอมค่ากินค่าอยู่ค่าหอพักนั่นนี่อะไรแบบนี้
อืม
เออมันก็จะแบบขัดสนเรื่องเงินนิดหน่อยประมาณนี้ด้วยอีกอย่างเราก็จะเกรงใจที่บ้านด้วยเพราะว่าเราก็อายุมากแล้วแต่ว่าเราก็ยังต้องขอตังค์ใช้อยู่อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าขัดสนจริงๆตอนช่วงปิดเทอมหรือเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้อาจจะแบบว่าลองหางานเสริมเป็นพาร์ทไทม์อะไรแบบนี้ได้
อืม
ที่คาดหวังแน่ๆเลยยังไงก็คือเป็นวุฒิเป็นวุฒิปริญญาอยู่แล้วค่ะเพื่อที่จะเอาไปประกอบอาชีพจริงๆไม่ได้คาดหวังแต่ว่าเป็นผลพลอยได้ที่เราได้รับจากการมาเรียนเราได้ประสบการณ์ประสบการณ์ใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ connection แล้วก็ได้ skill ต่างๆเพิ่มมาบางอย่างเราอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าหลายๆอย่างเราก็ไม่รู้ด้วยแล้วก็เอ่อทักษะการเข้าสังคมทักษะการทำงานเป็นทีม ทุกอย่างเลยคือไม่ได้มีประโยชน์แค่เราเอาไปใช้ชีวิตข้างนอกแต่ว่าในการทำงานอ่าในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เราได้หมดเลยเหมือนเป็นการแบบเตรียมความพร้อม ให้เรามากขึ้น <laughs> ที่จะออกไป ทำงานข้างนอกด้วยค่ะ คือความกลัวตอนนี้แม่เราก็อายุมากแล้ว เอ่อสิ่งที่กลัวตอนนี้เลยก็คือเอ่อพอมันเรียนนานมากเรียนหกปีที่เราเรียนจบเอ่อเอ่อแม่จะยังอยู่กับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ คือถ้าพูดถึงการเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรียนการเรียนมหาลัยเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือว่าเรียนรู้อะไรก็ช่างมันก็ดีอยู่แล้ว คือถ้าลังเลว่าจะเรียนบอกว่าไม่ต้องลังเลเลย ตัดสินใจเรียนเลยแต่ว่าถ้าจะเรียนมหาลัยอาจจะต้องแบบคำนึงหลายๆอย่างแบบว่าเอ่อคนรอบข้างเอ่อสนับสนุนดีหรือเปล่าแล้วก็เรื่องทุนทรัพย์แนะนำว่าเรียนเลยไม่ต้องลังเล <laughs> ยังไงเรียนก็ดีกว่าไม่เรียนอยู่แล้วค่ะ ถ้าสิ่งที่อยากจะขอบคุณก็ต้องเป็นขอบคุณคนรอบข้างขอบคุณครอบครัวค่ะเพราะว่าคือการที่เราจะแบบมีกำลังใจสู้ใน เอ่อชีวิตประจำวันในเรื่องต่างๆได้เรามันต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างอะค่ะ เป็นเรื่องที่ภูมิใจที่สุดน่าจะเป็นเรื่องที่ เอ่อเราพัฒนาตัวเองอ่าได้ดีมากขึ้นคืออาจจะเป็นเรื่องของเอ่อมีวินัยมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องการตั้งใจเรียนหรือว่าเรื่องการที่เราพยายามลองสิ่งใหม่ๆพยายามออกจาก comfort zone แล้วก็เรื่องที่เราการที่เราเพิ่งมาเรียนปีหนึ่งตอนอายุเท่านี้มันอาจจะช้ากว่าคนอื่นแต่เราก็ยังพยายามเติบโตอยู่ตลอดสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากภูมิใจ
อืมภูมิใจภูมิใจ
พี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังแก
แอบเล่าเลยคะ
คือมีเพื่อนคนนึง ตอนตอนที่อยู่มอต้นอ่ะเขาแบบนอนเตียงตรงข้างกันเรียนเรียนโรงเรียนประจำเนาะ คือ อยู่มอต้นเนาะเขาแบบ ชอบภาษาอังกฤษแล้วเขาอาจจะแบบมีหนังสือแล้วก็มีคลิปอะไรเงี้ยเขาก็จะนั่งดูคลิปแล้วพูดตามอะไรแบบนี้มีอ่านหนังสือภาษาอังกฤษแล้วก็พูดตามใช่ไหมสามจนขึ้นมปลายแกมันจะเป็นมหกมันจะเป็นช่วงที่ไป สัมภาษณ์ไปเอ่อแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็สัมภาษณ์คือพี่ พี่จำได้ว่าเขาคุยกับอาจารย์ต่างชาติเออแล้วทีเนี้ยก็ได้แบบได้ยิน accent ได้ยินอะไรที่เขาพูดกับอาจารย์ต่างชาติแล้วคือเขาพูดแบบว่าพูดภาษาอังกฤษคล่องเลยแล้วสำเนียงก็ดีด้วยพอผลลัพธ์มันแสดงออกมาคือไอก็รู้สึกว่าเออแบบนี่แหละสิ่งที่เขาคู่ควรอะเออ ในตอนที่ซิ่วปีแรกปีที่สอง ตอนนั้นรู้สึกกดดันว่า เราจะจบช้ากว่าเพื่อนตั้งปีสองปีเลยเหรออะไรประมาณเนี้ยอืมแต่ก็คิดว่าเอ้ยถ้าเราเรียนสี่ปี ก็จบพร้อมเพื่อนที่เรียนแพทย์เภสัชนะเออ
อืม
พอมันมาถึงตอนนี้มันคือแปดปีแปดปีตอนเนี้ยเพื่อนทุกคนคือเอ่อทำงานกันหมดแล้วมี มีหน้าที่การงานมีอาชีพกันหมดแล้ว แล้ว เอ่อเรายังเรียนอยู่เราเพิ่งเริ่มเรียนด้วย จริงๆตอนแรกอะกลัวสายตาของคนนอกที่จะมองเข้ามาว่าเออทั้งทั้งทั้งญาติทั้งเพื่อนทั้งเพื่อนเก่าที่จะมองเข้ามาว่า เราแบบเพิ่งเรียนปีหนึ่งหรออะไรแบบนี้ด้วย แต่ทีนี้พอได้มาเรียนจริงๆมันเหมือนกับว่าเราได้โฟกัสกับการที่เราแบบตั้งใจเรียนอ่ะเราอ่านหนังสือเราไปเรียนอะไรแบบนี้ คือ ถ้าสมมติว่าเราไม่เรียนตอนนี้มันก็คือไม่ได้เรียนเลย จะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรในรูปแบบไหนๆก็ได้ทั้งนั้น จะเรียนรู้ตอนอายุเท่าไหร่ก็ได้ทั้งนั้นเราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตเลย เราอาจจะจบช้าหน่อยแต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้ประสบการณ์ได้ความรู้อยู่ดี ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลย
ใช
มันคือ่การใช้ชีวิตเราจะเริ่มทำอะไรตอนไหนก็ได้
อืม
ไม่มีช้าไปหรอก
สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ฟิล์มนะคะที่สละเวลามาแชร์มุมมองของชีวิตให้กับพวกเราหรือว่าให้ทุกคนได้อาจจะได้แรงบันดาลใจในการ เออสำหรับคนที่ลังเลว่าจะเรียนต่อหรือไม่หรือว่าคนที่อาจจะดูแล้วก็เพื่อที่จะเห็นมุมมองใหม่ๆของชีวิต เราสามารถติดตามพี่ฟิล์มได้ช่องทาง TikTok นะคะฟรีฟิล์มค่ะ แล้วก็ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย